วิธีวางแผนซื้อที่ทำให้ของไม่ช็อตในไลน์ผลิต คุณต้องดูสามอย่างนี้ประกอบ แล้วมันจะทำให้คุณซื้อของได้ทันโดยที่ไม่ช็อต คุณต้องดูที่ประวัติการใช้การเบิกเนาะ ประวัติการเบิกใช้ของบริษัทเรา ประวัติการซื้อของเราด้วย แล้วก็ระยะเวลาการส่งของของผู้ขาย สามอย่างนี้ประกอบกัน วิธีดูดูยังไง อ่ะดูประวัติการซื้อ เราซื้อเขาถี่เขาบ่อยยังไง ซื้อเขาว่าซื้อ material ตัวนั้นๆอ่ะ ถี่บ่อยยังไง เราควรจะเอา material หลักมาดูก่อนเนาะ material หลักดูเสร็จแล้วค่อยไปเป็น material รองๆ material หลักคือวัตถุดิบที่มันขาดไม่ได้สำหรับการผลิตบริษัทเราที่ผลิตเป็นตัวสินค้าบริษัทเรา อันนั้นคือวัตถุดิบหลักเนาะ หยิบมาดู ทำไมถึงเอาประวัติการซื้อดูอย่างเดียวไม่ได้ หมายถึงไม่ต้องไปดูการเบิก เอาประวัติการซื้ออย่างเดียวดูไม่ได้ ดูไม่ได้ค่ะ อย่างเดียวดูไม่ได้ เพราะว่าซื้อบางทีมันมีการยกเลิก มันมีการ cancel บางทีซื้อมามันยังไม่ได้ใช้เงี้ย มัน มันจะไม่ตอบโจทย์ใน ในตรงการผลิตของบริษัทเรา เพราะจะซื้อถ้าซื้อเยอะเกิน stock over ก็เป็นต้นทุนดังนั้น ซื้อของแบบ on time just in time เนี่ยดีที่สุด ถึงต้องมาดูผู้ขายด้วยว่าผู้ขายการส่งของของเขาเป็นยังไง เอามา match กัน เฮ้ย เราดูการเบิก ดูการเบิกไปใช้ของฝ่าย store ที่เบิกให้ฝ่ายผลิต มันสามารถที่จะดึง report มาดูได้ พวกนี้จะซื้อยังไงก็ดูได้ การเบิกจ่าย การรับเข้า ค้างส่ง พวกนี้ดูได้ เราเอาประวัติการเบิกจ่ายมาดู เฮ้ย มันเบิกจ่ายยังไง เฮ้ย เบิกอาทิตย์นึงมีเบิก สี่ห้า ครั้ง อาทิตย์นึงมีเบิก สาม ครั้ง เฮ้ย รวมกันแล้วร้อยนึง อ๋อ ร้อยชิ้นในหนึ่งอาทิตย์ เราก็ต้องมาดูผู้ขายว่าผู้ขายเขาส่งของยังไง เฮ้ย ผู้ขายเขาส่งของ หนึ่งครั้งในหนึ่งอาทิตย์เช่นกัน หนึ่งครั้งในหนึ่งอาทิตย์ เรามาดูรอบ รอบที่เราจะสั่งซื้อ บางทีเราอาจจะต้องซื้อเผื่อไว้ เฮ้ย มันใช้ มันใช้ร้อยนึง งั้นฉันซื้อสองร้อย พอเวลามันใช้ไปร้อยนึงแล้ว แล้วเหลือสต็อกร้อยเนี่ย เรารีบเอามาเติม แบบนี้ของจะไม่ช็อต คือจริงๆในการทำงานมันก็มีอุบัติเหตุกันได้เนาะ ใช้งานนู้นงานนี้เพิ่มเงี้ย แต่มันจะน้อยที่สุดที่จะเกิดการของไม่พอใช้ ถ้าเรามีการวางแผนแบบนี้ มันต้องดูแบบนี้เนาะ เมื่อกี้ดูประวัติการซื้อของเรา เอามา match กันดูกับการเบิกจ่าย สอง ก็คือรายงานการเบิกจ่ายเนาะ สาม แล้วก็การส่งของของซัพพลายเออร์ จัดซื้อเราจะต้องมีไฟล์ lead time การส่งของของซัพพลายเออร์ด้วยเนาะ ควรจะทำ อย่างเช่น สินค้าตัวเนี้ยสินค้า A ซื้อกับเจ้านี้ ซื้อกับเจ้ากอ ระยะเวลาการผลิตหรือการส่งของของเจ้ากอ เจ็ด วันหรือ สิบห้า วันเราก็ต้องใส่ ทำทำไว้ค่ะ มันจะได้เอามาวางแผนแบบนี้ได้ ในมุมของการบริหารต้องทำแบบนี้นะคะ ในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้าง กับในคอร์สการบริหารงานจัดซื้อขั้นสูง สองคอร์สเนี้ย ครูสอนเรื่องการบริหารมองในมุมผู้บริหารค่ะ ครูสอนทั้งการบริหารใช่ไหมคะ แล้วคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างที่เรียน ครูสอนให้คุณมองภาพรวมทั้งหมดให้ออกว่าเฮ้ยงานจัดซื้อตรงเนี้ยเขาทำอะไรกัน เฮ้ยการที่เขาซื้อเนี่ยเขาเกิดปัจจัยอะไรขึ้นมาทำให้เกิดการซื้อมันเชื่อมโยงยังไง มันทำแบบไหน มันจะทำให้คุณมองออก แล้วแก้ปัญหาได้ มันจะทำให้คุณลดคอสให้บริษัทได้ การที่ซื้อของได้ไม่ให้ช็อตเนี่ย มันช่วยให้บริษัทส่งของได้ทันท่วงทีแล้วเงินเข้ามาอย่างทันท่วงทีนะ ไม่สูญเสียโอกาสในการขายนะ มันเป็นสิ่งใหญ่สิ่งหลักที่จัดซื้อต้องทำให้คุณมองแบบนี้เนาะ การบริหารงานเอาในสิ่งที่ครูบอกเนี่ย ไปทำ ไปแกะรอยทำ ถ้าคุณอยากก้าวกระโดด อยากรู้เร็วๆเลย ในคอร์สที่ครูบอกคุณ ไปเอาความรู้ตรงนั้น มันจะช่วยคุณได้ แล้วครูเป็นพี่เลี้ยงให้คุณเสมอนะ คุณเรียนแล้วคุณปรึกษาครู เนี่ย พอทำแบบนี้แล้วมัน มันเกิดปัญหามันติดแบบเนี้ย ถามครูค่ะ ในงานจัดซื้อครูช่วยคุณได้ ทั้งวิธีปฏิบัติ ทั้งวิธีบริหาร เรียนในคอร์สนั้นแล้วครูไม่ได้ทิ้งคุณ คอร์สนั้นเรียนในแอปสีฟ้ากลุ่มลับ เรียนได้ตลอดชีพ เรียนเวลาที่สะดวกได้เลย ครูสอนเป็นคลิปล่วงหน้าไว้อยู่แล้ว สอนให้คุณทำ สอนให้คุณดู ให้คุณดู แล้วครูก็ทำให้ดู แล้วคุณก็คิดตาม แล้วเอาไปทำตาม ทวนได้ตลอดมันดีมากนะในการเรียนแบบนี้ มันทำให้คุณทวนซ้ำ แล้วครูก็เป็นพี่เลี้ยงให้คุณ เฮ้ย ครูติดปัญหาตรงนี้ อยากให้บอก อยากให้บอกเพิ่ม แล้วพอไปทำปุ๊บมันติดถามครูว่าอยากให้ ให้แก้ปัญหาตรงนี้หน่อย มันเกิดแบบนี้ ยินดีมากๆเลย ถามครูได้เลย คุณต้อง up skill ให้ตัวเอง up ความรู้ให้ตัวเองเพิ่มจริงๆ skill ทักษะเนาะ มันเกิดจากการทำซ้ำสม่ำเสมอ มันจะเกิดตรงนั้น แต่การที่จะทำซ้ำอย่างถูกหลัก มันก็ต้องมีองค์ความรู้ พอมีความรู้มันก็เอาไปทำซ้ำสม่ำเสมอ มันจะเกิดทักษะ เกิด skill คุณต้อง up ตั้งแต่ความรู้ตัวเอง แล้วไปถึงขั้น skill ที่คุณลงมือทำ คุณต้อง up แบบนี้ คุณเป็นผู้บริหารผู้นำเนาะ คอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างกับคอร์สจัดซื้อขั้นสูง คอร์สนั้นมันเหมาะกับคุณค่ะ มันเหมาะกับคุณมาก ถ้าคุณจะบริหารงานจัดซื้อจะควบคุมต้นทุนคอร์สนั้นเหมาะเลย คุณจง ตั้งใจทำในสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ทำให้มันดีที่สุดในจุดที่คุณยืนอยู่ ตั้งใจโฟกัส มันจะได้ค่ะ คุณโฟกัสสิ่งไหน คุณก็จะได้องค์ความรู้ตรงนั้น มาช่วยหนุนในงานคุณให้มันดีขึ้น ครูขอให้คุณอยู่กับปัจจุบันขณะทำให้เต็มที่ สิ่งที่คุณสร้างนั้นไม่สูญเปล่ามันกลับมาสร้างคุณด้วย ครูขอให้คุณโชคดีเนาะ เป็นเจ้าของธุรกิจก็ขอให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป เป็นคนทำงานก็ขอให้เติบโต มีเงินเข้ามาหลายๆช่องทางขอให้โชคดีเงินด้วยความสุจริตนะคะ โชคดีจากใจครูธัญญ่าค่ะ